สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็เอาสูตรคาราเมลคัสตาร์ดเค้กมาฝากเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากเลยนะคะ จะทำออกมาในรูปแบบเค้กก้อนยาวๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มส่วนของคาราเมลกันก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะทำคาราเมลนะคะ เตรียมน้ำตาลทรายไว้ค่ะ แล้วก็นี่เป็นถาดฟอยล์นะคะสำหรับใส่เค้กของเรานั่นเองค่ะ เป็นถาดยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีฝาปิดค่ะ ถ้าเย็นแล้วเราก็จะปิดฝาแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ เอาที่เพื่อนๆมีก็ได้ค่ะ เตรียมพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปเคี่ยวคาราเมลกันก่อนเลยค่ะ ปริมาณส่วนผสมของคาราเมลก็ตามที่ขึ้นให้นี่เลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ นำไปตั้งไฟใช้เป็นไฟกลางนะคะ ไม่ต้องคนเลยค่ะ แค่เอียงหม้อไปมานิดหน่อยนะคะ ปล่อยให้เดือดแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ถ้าใครชอบคาราเมลหวานๆก็ไม่ต้องเอาสีเข้มค่ะ แต่ถ้าชอบออกรสขมหน่อยก็จะเอาสีเข้มๆเหมือนของพี่ในคลิปนี้นะคะ ก็จะออกรสขมๆหน่อยค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ระหว่างนี้ให้ต้มน้ำเดือดรอเลยค่ะ เพราะว่าเราได้สีตามต้องการแล้วเราก็จะปิดไฟใส่น้ำเดือดลงไปแบบนี้ค่ะ เวลาใส่ค่อยๆใส่ด้วยนะคะ มันจะฟูขึ้นมาค่ะ พอผสมกันเรียบร้อยแล้วก็เทใส่พิมพ์เลยค่ะ ของพี่จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ สำหรับปริมาณของคาราเมลนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ของพี่ชอบเยอะนิดนึงค่ะ ก็เลยใส่ไปประมาณนี้นะคะ พอใส่จนครบทุกพิมพ์แล้วเราก็พักไว้ให้เซ็ตตัวค่ะ ระหว่างที่รอคาราเมลเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะมาต้มส่วนของนมกันค่ะ ที่จะทำตัวคัสตาร์ดนะคะ เป็นนมสดค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ปริมาณก็ตามที่ขึ้นให้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะแปะรายละเอียดของส่วนผสมให้ตรงใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็นำไปตั้งไฟค่ะ เป็นไฟกลางนะคะ คนตลอดเลยค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ ถ้าเดือดขอบๆก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องให้เดือดผุดๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ ปิดไฟพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตีไข่กันค่ะ เป็นไข่เบอร์2เต็มฟองใช้9ฟองค่ะ แล้วก็ไข่แดง3ฟองนะคะ กลิ่นวานิลา1ช้อนชาค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ พอได้ประมาณนี้เราก็จะนำนมที่ยังร้อนอยู่นะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ ระหว่างที่เทให้ตีไปด้วยนะคะ คนตลอดเลยค่ะ ถ้าเราคนช้าจะทำให้ไข่สุกแล้วแข็งตัวเป็นก้อนๆเป็นไตได้นะคะ คนจนส่วนผสมเข้ากันแบบนี้แล้วนำไปกรอง1รอบค่ะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เรามาทำส่วนของตัวเค้กกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่ค่ะ ซอสคาราเมลนะคะ น้ำตาลไอซิ่งหรือน้ำตาลป่นค่ะ อันนี้เป็นแป้งเค้กค่ะ ส่วนของน้ำตาลนี้นะคะ ใครไม่มีน้ำตาลป่นใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งได้ค่ะ เค้กสูตรนี้จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ ไม่ใช้ผงฟู ไม่ใช้เนย แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ก็เลยต้องใช้เป็นน้ำตาลละเอียดนะคะ จะได้ตีกับไข่ให้ขึ้นฟูง่ายๆนั่นเองค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ตีให้พอไม่เห็นน้ำตาลแล้วเราก็ใส่ส่วนของซอสคาราเมลลงไปค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 4-5 นาทีค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ถ้าไข่ของเราขึ้นฟูแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีขุ่นๆขาวๆแบบนี้ค่ะ พอได้ตามที่เราต้องการแล้วลดสปีดต่ำสุดนะคะ ตีต่อประมาณ 1 นาทีค่ะ เพื่อให้เนื้อเค้กของเราละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ ตีไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาร่อนแป้งเค้กใส่กันเลยค่ะ ของพี่จะแบ่งร่อนใส่2รอบนะคะ ในขั้นตอนนี้จะไม่ใช้หัวตีแล้วค่ะ ใช้เป็นไม้พายธรรมดาคนเอานะคะ เวลาคนคนให้ถึงด้านล่างด้วยนะคะ ส่วนผสมจะได้เนียนสม่ำเสมอกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ขอตัดมาตอนที่ส่วนผสมครบทุกอย่างนะคะ คาราเมลก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ ก็จะมาเทส่วนของคัสตาร์ดลงนะคะ เศษ3/4ของพิมพ์ค่ะ ให้เหลือพื้นที่ไว้ใส่เค้กด้านบนด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเค้กหนาก็เหลือพื้นที่ไว้เยอะนิดนึงค่ะ ของพี่ที่ทำในคลิปนี้นะคะ พื้นที่ที่ใส่เค้กเวลาสุกแล้วก็จะประมาณสัก1เซนค่ะ ใส่ตัวคัสตาร์ดเสร็จเรียบร้อยก็เทเค้กลงไปปิดด้านบนได้เลยค่ะ ใส่ให้เกือบเต็มพิมพ์เลยค่ะ เวลาสุกมาก็จะเต็มพอดีนะคะ ถ้ามีฟองอากาศก็ใช้ไม้จิ้มจิ้มออกนะคะ ระหว่างนี้ให้อุ่นเตาไฟบนล่าง 160 องศาค่ะ เราจะอบด้วยการรองน้ำนะคะ เป็นน้ำต้มเดือดเลยค่ะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งพิมพ์นะคะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ 45 นาทีค่ะ มาดูที่สุกเรียบร้อยกันเลยค่ะ นี่นะคะ สุกใหม่ๆยังร้อนอยู่ค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 3-4 ชั่วโมงก่อนเสิร์ฟค่ะ ถ้าเย็นแล้วสามารถปิดฝาแช่ได้เลยนะคะ อันนี้ตัดให้ดูตอนอุ่นๆค่ะ ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะคว่ำลงจานแล้วตัดให้ดูอีกทีนึงค่ะ วิธีเอาออกจากพิมพ์นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ แคะไปรอบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คว่ำลงกับจานได้เลยค่ะ เอาออกไม่ยากนะคะ มาดูส่วนที่เอาออกจากพิมพ์แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัดง่ายๆนะคะ ส่วนของเค้กก็จะไปอยู่ด้านล่างค่ะ ดูดซับเอาน้ำคาราเมลทั้งหมดเข้าไปนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ลองทำกันดูเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ